อ่ะ กราบสวัสดี FC ทุกท่านครับพี่น้องแฟนคลับแฟนช่องพี่น้องปองปายสู่คู่สู่คนครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ๊เอี้ยงชาแนลครับพี่น้อง FC มาฮอดจอดถึงพี่น้อง มา หาจนเจอตัว ลีอยู่ใส่ก็หาพอคือเก่าล่ะครับพี่น้อง FC กับแม่ชีเนาะ โทรหาเพิ่นเพิ่นก็บอกทางมาตัว รูปแบบแนวทางของแม่ชีรอบที่ผ่านมา65หลายคนหลายคนก็มีโชคมีชัยนำเพิ่นอยู่ รอบนี้ก็มา กราบ สวัสดีคุณแม่ประนำ นี่มาอยู่กลางทุ่งไร่ทุ่งนาไปแล้วพี่น้องเอ้ย คุณแม่เพิ่นก็มาอยู่กลางทุ่งไร่ทุ่งนาที่แหละ บรรยากาศ ร่มเย็นเป็นสุขจ้ะ <coughs> คนมาหลายเลยได้มื้อนี้มาหลายรอบเลยได้มื้อนี้พี่น้อง คนมาหลาย แม่ชีเขาก็มาจากกรุงเทพพี่น้อง เพิ่นลงเครื่องมา แม่ชีเพิ่งกลับมาจากกรุงเทพหมาดเป็นพี่น้อง FC ฮ้อนบ่แม่แม่สวัสดีครับ โอ้ ฮ้อนคักบ่น้อแม่เอ้ย
โอ้โทรมาหาคุณแม่คุณแม่ก็บ่รับโทรศัพท์เลย
เบอร์หยังล่ะค่ะ
เบอร์5335
อืมมันหลายเบอร์ค่ะข้าน้อยจำบ่ค่อยได้
มีแต่ฝากข้อความบ่แม่นว่า
โอ้ติอ๋อ
เอ้อ คุณแม่ปิด
อ้าว บอกไหม
เครื่องบ่
บอกไหมอะ
081024
อันนี้
ครับผม
เจริญเมตตาธรรมค่ะเอามาอีกแล้ว
ส่วนสายใหม่เลยพี่น้อง
เดี๋ยวก่อนเด้อขอหน่อยอัน ปิดไปก่อนเดี๋ยวจังนั่นกัน
ครับผม
รับโทรศัพท์สายใหม่เลยพี่น้อง โอ้ฮ้อนบ่น้อแม่เอ้ย
ก็ธรรมดาเนาะ
โอ
อ่า
ครับ
บรรยากาศเนาะ
้อากาศเย็นดีเนาะคุณแม่เนาะ
อ่า
อยู่กลางทุ่งนา
อื
ก็ลม
ครับผมลมพัดผ่านได้สบายสบาย
ม ก็
ครับ
65เป็นเหตุ
65 เป็นเหตุเฮ็ดให้ได้หนีเลย
65เป็นเหตุจึงได้ตามหา
อ่า
นะครับมาตามจนเจอ
เข้าตรง อืม
ตามจนเจอ
เออ
ก็จะมีเบอร์โทร
อืม
แต่ว่าจะมีเบอร์โทร
ครับผม
แม่เรารับบัดพี่น้องเพราะว่าคน
เออ
อ่า
ที่สร้างบุญเด้
ครับผม้
โอ
คนที่สร้างบุญ
ตามมาหาคุณแม่เจอแล้วครับ FC ตามคำเรียกร้องของ
สร้าง
FC ครับ
อืม
ผู้ใดสิมาถวายหยังเพิ่นก็รับ
สร้างบารมี
อืม
เบิดเด้
เออ
คือภาษี
อยู่ภูมิพุ่นน่ะขาน้อยอยู่ผู้เดียวมัน อยู่ยากยากยากแต่ว่าใช้สมาธิเหลือเกิน
โอ้ ครับผม
ครับผม
เพราะว่าการอยู่นี่การปู่สิ่งยศเพิ่นบังคับ
ครับ
อืม
เพิ่นใช้โมหะโทสะขาน้อยก็ทนเอาเดะ
ครับ
อ่า
หลีกเลี่ยงเอา
อืม ครับผม
ไผมาก็ จั่งใดโมโหแต่เราก็หลีกเลี่ยงเอาจั่งซี้นะอดทน
ครับ
ครับผม
เอา จนว่าขาน้อยอธิษฐานจิตว่า
เออ
ที่แรกขาน้อยมาภูมินี่เนาะ
ครับ
สิเว้าให้ฟังคักๆเลย
อืม
ครับ
ขาน้อยมานั่งสมาธิเนาะเพิ่นให้อะ ที่แรกเพิ่นให้65 58
อืม
อืม658
จ้ะนั่งสมาธิอยู่แตนต่อยขาน้อยเนาะขาน้อยก็ลืมบัดเนี่ย
โอ
เออ
ครับ
แตน้มาต่อยสามตัวเลยปวดหมดเลยโอ๊
โอ
ย
้
อ่า 658ว่าซั่นปึ๊กเข้าสามตัวโอ้
เออ
ยมือนี่ก็ต่อย
เออ
เขาน้อยเลยลืมหวยบาดเนี่ย
โอ
อ่า
้
ไปว่า285บาทเนี่ย
อ่า
โอ้
แตนมันต่อยสามตัวพุ่น
อืม
ครับผม
อ่า
ตัวนี้นะมาปวดนี่บาดเนี่ยปวดคักหลาย
โอ้
เพิ่นให้เพิ่นอยากสร้างนี่ก็ได้
อืม
อยู่นี่
ครับผม
ครับผมอืม
แม่นบ่แม่
เขาน้อยมานั่งมือน่ะเนาะ
อืม
ทั้งมดแดงทั้ง
อืม
มดทั้งหยังนั่นแหละเขาน้อยก็ทนเอาบาดนี้ไปพุ่นบาดเนี่ยไปพุ่นก่อน
อืม อืม
มันหนักใจหลายนะคะ
ครับผมอืม
หนักใจกับเจ้าของที่เพิ่นหลายนะ
อืมอืม
อืม
เพราะว่าเพิ่นบังคับเฮาหลายนะ
ครับ
ครับผมครับผม
การบังคับนี่เฮาก็อดทนเนาะ
อืมครับ
เว้ากูมึงกับขาน้อยพุ่นเด้
เออ
อืม
ขาน้อยก็กราบตีนพุ่นเด้ค่ะ
อืม
อืม
เออ
อันทั้งน้องสาวเนี่ยทั้งนั้นเนี่ย
อืม อืม
ตามขาน้อยขาน้อยไปทำก็ตามมาสิทำลายขาน้อยนะแต่ทำลายบ่ได้
เออ
ขาน้อยสโลลงมาเขาปีนะ
อืม
เพิ่นขึ้นไปทั้งมันสิพาขาน้อย
เออ
ให้ขาน้อยขึ้นไปทั้งถ้ำนะไปนั่งสมาธิให้นะ
ครับ
ครับผมอืม
ขาน้อยก็ไปนั่งให้นั่งให้แล้วก็ไปซื้อก็มันก็ถูกอยู่แต่ว่าหาไปกินเหล้ากันเหมิด
อืม
เขาจะเอาไปเงินไปใส่เบิดปีกายนี่ให้ทั้งปีเด้ยายนางยายบุญนี่ให้ทั้ง
อืม อืม
อื
ปีทั้งชาติ
ครับอืม
ม
บิณฑบาตสู้กินเด้ย่ำน้ำขวม
อืม
อืม
น้ำไปทางนี้ก็ขวมน้ำไปนี่นะ
โอ้
อืม
โอ้ยพอเอ้ยอย่ามาเทแล้วกันให้พระเจ้ากิน
ครับอืม
อืม
ปีหนึ่งปีกายนี่เฮ็ดให้ทรมาน
อืม
ครับผม
เหลือเกินบัดนี้เขาน้อยก็เลยว่าพระดินมีจริงบ่เขาน้อยว่าจั่งซี้
อืม
เขาน้อยสิมาเปิดภูมิให้เขาน้อยว่าจั่งซี้เขาน้อยก็
อืม
ครับ
สั่งเพิ่นเนาะ สั่งอันคนงานของอันนี่ล่ะของพ่อนี่ล่ะ
อืม
ครับครับ
ครับผม
เอาผลไม้มาให้เขาน้อยแหน่เพิ่นก็เอาไปให้อย่างดีเนาะ
อืม ครับ
เขาน้อยว่ามีน้ำกินเขาน้อยตักถึงในห้วยพุ่นเด้พอ
อืม
อืม
ครับผม
ตักน้ำขุ่นๆไปต้มกินมันก็เป็นฟองขึ้นแม่นบ่ล่ะ
อืม ครับ
เพิ่นมาเพิ่นก็บ่สบายเขาน้อยก็ต้มน้ำให้อาบไปหายาสมุนไพรมาให้กินปั่นใส่น้ำผึ้งให้
อืมครับผม
อืม
เพิ่นก็นั่งโอ๊ยโอ๊ยคืออซอนี่ล่ะแต่ว่าขาน้อยก็เอาใจแบบคล้ายๆว่าห่างๆเนาะ
ครับ
อืม
ก็เล่นกิเลสขาน้อยอยู่ขาน้อยก็เอาใจห่างๆขาน้อยคอยระวังโตนะ
อืม
ครับ
ครับผม
เวลาสินอนขาน้อยก็ใส่กุญแจไว้
อืม
นอนและบ่ว่าซั่นว่าขาน้อยก็ถือมีดซั่นล่ะมีด
อืม
มีดนั่นเนาะ
อืม
คันเข้ามาก็คือสิฟันเลยล่ะวะ
<laughs>
อืม
แต่ว่าก็น้อยก็
อืม
อยู่ผู้เดียวนะคนขี้ยาหลายมารุมเขาน้อยก็ว่า
ครับ อืม
อืม
สาธุเด้อเจ้าที่เจ้าทาง
อืม อืม
อันรักษาเขาน้อยแหน่เขาน้อย
อืม
มาภาวนา
อืม
อืม
ครับผม
ก็ไปนั่งอยู่นะนั่งในป่าน่ะ
ครับแม่
อืม
มานี่มาอาจารย์อาจารย์ หลวงปู่หลวงปู่อาจารย์เขาน้อยก็นั่งตุ๊ตุ๊ตุ๊ทั้งสั่นพร้อมเด้
อืม เออ
ทั้งสั่นพร้อมนั่งตุ๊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 อยู่สิ
เออ
อันแต่ว่ากับสติก็ดูอยู่แต่ว่าตุ๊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 อยู่สิแหละ
ครับ อืม
มันก็เลยไป
อืม
เขาก็สั่งลูกหลานเขาเนาะทำลายเขา
อืม
แต่ว่าอันอีหยังก็ตัดเบิดเด้สายฟุ้งสายไฟตัดเบิดอีหยังก็ลักเบิดเขาน่ะก็บ่เป็นหยังดอกเขาน่ะบ่ลงไปเขาน่ะก็นั่งสมาธิจนได้พรรษาหนึ่งอะพอ
อืม
โอ
ครับผม
อืม้
จนได้พรรษาหนึ่งอีหลีเนี่ย
อืม
ไปบิณฑบาตก็เมื่อยอยู่นั่งยางทั้งมันตีนมันเจ็บน้องเทียมันก็เจ็บแห้งเนาะบางทีก็หิวน้ำเนี่ยเจ็บเข่าเนี่ย
ครับ อืม
หิวน้ำอันขึ้นไปต้มให้มันอาบนะ
ครับ
อืม
ต้มให้กินต้มให้อาบแล้วกับข้าวกับปลาเนี่ยก็ยังปวดอยู่ขาเนี่ยหิวน้ำหลาย
อืม อืมครับผม
ทรมานแล้วก็รูนฟื้นมาเนี่ย
อืม
อืม
ลนพื้นต้มยา
อืม
แกกยาเบิดได้หยังก็แกกเขาเจ้าได้หยังก็ให้เขาเจ้าไฟให้อย่างเดียวนะ
ครับ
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 ก็26งวดก่อนไม่สี่หางเนาะ
ครับผม
ครับผม
ก็เลยมิกซี่หยังก็บ่มานะผู้ใดก็บ่มานะ 26อ่ะ
ครับ
ก็เลยขาน้อยก็เลยเขียนนะผู้หนึงเพิ่นไปนอกเนาะ
อืม
ขาน้อยไปยืนให้เพิ่นเอาข้าวสารมาให้5 โล
อืม
อืม
ข้าวสารมาให้นะขาน้อยก็เข้าไปในบ้านอู้ขาน้อยบ่มีข้าวกินบ่มีข้าวสารแต่งให้เพิ่นเด้อไม่ออกว่าซั่นก็แต่งขาน้อยก็มาหนึ่งสู่เพิ่นเนาะ
อืม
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 เขาเจ้าเอามาเขาเจ้าก็มาส่งที่เพิ่นนั่นไปเฮ็ดกับเขานั่นล่ะ
อืม ครับอืม
แต่ว่าขาน้อยกับมีบ่มีขาน้อยก็บ่สนใจ แต่ว่าบินให้อย่างเดียว
อืม
ครับ
ครับ
บินให้อย่างเดียว บินให้กินอย่างเดียวไม่ยังให้อย่างเดียวนะ
อืมครับผม
เพราะว่าเฮาเป็นฝ่ายให้เนาะ
ครับ
ครับ
บัดนี้ ได้หวยตัวใดมันก็ฟักนะ
เออ
นอนนอรี่นานาดบทนะ
อืม
เออ
บัดไม่น่ามันขี่รถบื้อร้องเพลงมาพร้อมนะ
อืม
เออ
โอ้ยสัมผัสได้ญาติทุกค่ะ
อืม
มาเลี้ยงจังซี่ล่ะเนาะผู้ขามาเลี้ยงเอาสาธุสำหรับ
ครับ อืม
ลูกค้าได้บ่นี้หลุดพ้นเด้อซั่น
อืมครับ
บ้านนี้มือผู้ขาสิมาเนาะ
อืม
มาโพะแม่เอาน้ำมาโพะบอกเขาน้อยอยู่ไหม
เออ
เขาน้อยลงบ่ได้
เออ
อืม
<laughs> เอาโพะของเขาน้อยอยู่แล้วน้ำโพะเบิด
เออ
โอ้ยเขาน้อยสิแม่ได้น้ำปักเนาะ
เออ
น้ำก็ปักบาดนี้เอามาโพะเขาน้อยเฮ็ดหยังน้ำนะเขาน้อยบ่ให้มึงออกไปว่าซั่นว่าเอาสิได้กินข้าวบ่ได้ออกไปเขาน้อยบางสิ
อืม
เออ
ครับ
เอาน้ำโพะเขาน้อยแหม่
เออ
เขาน้อยก็ลงไปกับน้ำทิ่มตีนกันที่ห้องที่ไห้เนาะอีพ่อเอ้
ครับ อืม
อา
ยเขาน้อยบ่อยากได้หยังดอก
อืม
อืม
เขาเจ้าเอาโลดเขาน้อยบางสิ
ครับ
ครับผม
เขาน้อยเปิดพุ่มให้แล้วเอาโลดพ่อเอ้ยเอาโลดเขาน้อยก็ห้องไห้เด้
เออ ครับ
ครับ
ห้องไห้น้ำตาไหลโอ้
อืม
ยทรมานเหลือเกิน
ครับ
เลยอัน
อืม
พ่อฤาษีไปพอดี
ครับ
พ่อฤาษีเข้าไปแม่จะเป็นหยังวะท่าน
อืม อืม
จำตาเมื่อนั้นน่ะก็เหยียบน้ำเอาโคข่อยเบิดบ่อยข่อยออก ทั้งน้ำไผ่ทั้งน้ำหยังมาโพกเขาหน่อยเบิดแม่
เออ ครับ
อืม
พอฤาษีก็เก็บของเนาะไปไปไปว่าท่านพอสิพาจบไปว่าท่านพ่อฤาษีว่า
อืม
อืม
จะไม่ใส่ละพอ
อืม
ผู้ละผู้ละว่าท่านแล้วก็พามาเนาะผู้เฒ่าพาได้ไปเนี่ยว่าท่านว่า
อืม ครับ
อัน วันนี้ก็ใส่อารมณ์ใส่ขน่อยเด้ ปูสิงยศน่ะใส่อารมณ์ใส่พอ
อืม อืม
ครับ
ขน่อยก็อยู่น้ำพอเนาะขน่อยก็อาศัยพอ
ครับ อืม อืม
อุ้ยเว้าต่างๆนานาเราพอเอ้ยเราขน่อยก็สาธุขน่อยวางสิผู้ขาทำดีขอให้ความดีสนองเด้อขน่อยวางสิล่ะ
อืม
ครับ
ครับ
มากอะ เพิ่นก็รับตอนรับดีเนาะ
ครับ
ตอนรับดี ก็ดีดอกพอมันตอนรับดี
อืม
มื้อนั้นเพิ่นวางสินั่งดูเมซี่ว่าซั่น
อืม
ขน่อยก็นั่งเนาะ
อืม
ปี๊กเขาตัวนี้
เออ
เออ
ปวดจี๊ด <laughs>
<laughs>
เออ
เออ
ตายมันได้อะคือได้2552โรงพยาบาลเนี่ยว่าซั่นว่า
อืม
อืม
เอาไหมบัดนี้ <laughs> บัดนี้ปี๊กเข้ากลางหัวอีก มันอยู่ใส่เนาะบาดนี้เนาะ
เออ
เออ
บาดนี้มาลุ่มอีกสองตัว ตอดมือนี่อีกเนี่ย
ครับ
เออครับผม
เนี่ยตอดมือนี่ปวดละบัดนี้ปวดลงมาพี่นะปวด
ครับ
อืม
ปวดปวดเอายาหมองเอายาหมองหาขวดยาหมองใส่มันได้สิละขวดยาหมองใส่ขวดใส่ขวดใส่มันเจ็บเนาะ
ครับผม
อืม
มันขืนข้อเนี่ยมันขืนเสียนพี่เบิดน่ะ
เจ้าที่เพิ่นมาต้อนรับเลยว่าเถาะ
ครับ
โอ้ยตอนรับสี่ตัวหาตัวเลย
เออ
<laughs>
โอ้ยเกือบตายวันนี้ขน้อย
เออ ครับผมอืม
เออ
ก็เลยว่า อัน พอเอ้ยเขาน้อยมาดีเด้จะมาขอโชคขอลาภเวลาไปเปิด
ครับ
อืม
ภูมิพุ่น
อา
ครับผม
เพราะว่าภูมิมันเขาทรมานเหลือเกินเขาไม่กินไม่อยาก
อืม
อืม
เขาใส่อารมณ์ใส่กันใส่โมหะโทสะใส่เขาน้อยหลายเขาน้อยก็ยันเขาบาปหลายเนาะ
อืม อืม
ครับ
อืม
เขาน้อยก็บ่ได้นั่นดอกปล่อยวางเบิดอะพอ
ครับ
ครับ
เขาสิเฮ็ดหยังได้ ก็ปล่อยวางเบิด
อืมครับ
เออสิเฮ็ดจังไดก็ปล่อยวางเบิดว่าเฮาต้องสาธุไว้นะ
ครับ
เอาไปมาเขาน้อยก็หลุดพ้นตรงนั้นมา
อืม
เออหลุดพ้นตรงนั้นมาจริงๆเด้
อืม ครับ
ครับผม
พอมาแล้วก็เนาะก็มานั่งสมาธิเนาะบ่ทันได้บอกตัวเลขเราอันเพราะว่าวันที่28อันเพราะว่าเฮาสิจัดอันนี้ให้ภูมิมันก่อนเนาะ
ครับ
ครับผม
แต่ว่ามันมาอยู่ดิ
อืมตัวใดล่ะแม่
4334แหม
โอ
สี่สามสามสี่
้
เออเอาตัวนี้ก่อนเนาะ
ครับผม
ครับแม่ครับ
กับอัน496นั่นแหม
496
เออกับ76นั่นแหมมันมาล้วน้ตาอยู่นะ
โอ
เวลานั่งสมาธิจังซี่นะอันเพราะว่าพระเจ้าทักหาเพิ่นมานะ
สี่ สี่เก้าหก
496มันมาล้วนตาเฮาอยู่ กับอัน4334นั่นน่ะมาล้วนตาอยู่
ครับ
งวดก่อนออก556เนาะออก 56
อืมครับผม
496ก็มีหยังก่อนแม่สามสี่
กับอัน 4334นะ
สี่สามสามสี่
มันสิเป็นหางรางวัลที่หนึ่งบ่เลขสัญจร
อื ม
อืม
เออแต่ว่ามันก็มา แบบคล้ายๆว่า อันสิเขียนขอดตั้งสิเนาะ
ครับ
ครับแม่
เขียนขอดมาแล้วเฮาก็ตาไล่แต่มันต่อยเนาะ
ครับแม่
ตาไล่อยู่มันก็ขอดมาจั่งซี้ขอดมาจั่งซี้ขอดมาจั่งซี้ตัวแดงๆอะนะ
อืม ครับเออ
มันสิงอมาจังซี่
ครับ
งอมาจังซี่จังซี่มันเลขสัญจร
อืม
อืม
ครับผมอืม
แต่ว่ากันวันที่10 28สิมาบ่เนี่ย
วันที่ 28ป่ะแม่
ครับผมไม่ครับแม่
มาเด้อเอาผลไม้มาช่วยแม่เนี่ย
ครับผม
แม่ก็ว่าแม่พระพ่อน่ะ
อืม
อืม
ทั้งพุ่นน่ะ
ครับ
อืม
เพิ่นตามไปภูมินี่เพิ่นตามไปเพิ่นอยากไปให้ทั้งพุ่นมันทรมานหลายว่าซั่นเพิ่นว่า
ครับอืมครับผม
แต่ว่าก็น้อยก็เฮ็ดให้ได้ส่ำนั้นล่ะเนาะ
ขาดขาดขาดผลไม้เนาะแม่เนาะ
ครับผมอืม
เออเอาผลไม้มาพี่ล่ะมา
อ่า
อืม
ร่วมกันพี่ล่ะเพราะว่าเฮาก็สิได้ช่วยเพิ่นหลายอย่างอยู่เนาะทำบุญทำ
ครับผม
ครับ
กุศลเนาะ
ครับอืมครับผม
จังใดเฮาก็ทนเอา
ครับ
อื
ทนเอา
มครับผม
อันนี้ก็เนาะก็ล้วนไว้อยู่ดอกเนี่ย
ครับ
เนี่ยล้วนไว้อยู่
อืม
อืม
ล้วนไว้อยู่เด้อันมือนี่ล้วนมือนี่เด้
ครับผมอืม
ครับ
ล้วนไว้อยู่ค่ะ
อืมอ๋อ
แต่ว่ากันที่ว่ามันหลายตัวนี้มันก็หลายโพดอีหลีแล้วล่ะแต่ว่าล้วน
อา
อืม
ไปจะโดนแล้วอันนี้
ครับ
ครับ
อา
เอาให้ดูซื่อๆเด้อเป็น
ผม
อา
อาหารตา
ครับ
ครับผมครับ
ล้วนไว้ค่ะอีหลีอันนี้
อืม
คือว่าเฮาล้วนไว้เฮาขีดไว้เฮาล้วนไว้นะ
อืม อาเราจั่ง
ครับผม
ครับ
แต่ก่อน
สิมาประมวลทีหลัง
ประมวลที่หลังเพราะว่าอัน
อา
ครับ
นี้มันเป็นเลขก่อนเด้เนี่ย
ครับ
ครับ
อืม
เนี่ย
ผม
เป็นเลขก่อน
อื
อืม
เนี่ยเป็นเลขก่อนเนี่ย
ม
นี่รางวัลที่หนึ่งกับเฮากับนั่นเอาเพราะว่ามันเป็น
อืม
อืม
เลขล้วนมาจากสมาธิเฮาเด้
ครับผม
อืมอืม
เออเพิ่นตามมาไปให้คุณน่ะเพิ่นเห็นทรมานหลาย
อืม
เออครับ
อืม
แต่ว่าสิสร้างบ่สร้างก็เฮาก็สร้างบุญเนาะ
ครับ
ครับผมอืม
เอออยู่ไสเฮาก็สร้างบุญนั่นล่ะค่ายไว้แม่นบ่
ครับผม
ครับแม่
เออค่ายไว้แล้วมันก็มาคือเก่าล่ะ
อื
อืม
ม
คือบ่อยากดอกอยู่ไสก็ได้ก็เฮาค่ายไว้ค่ายบุญค่ายกุศลไว้
อืม ครับ
เอาทางคุณ
วันที่ 28ใช่แม่
นี่นะเนี่ย
เนาะ